เออเฮียมาเฮียเฮียมาเลย เออ เออ
แตงกวามาซาล่าเออ
เออ
โอ้ยกูอะพร้อมตั้งนานแล้ว
เออมึงดูนี่มึงดูนี่ดูนี่
เออแพ้
ดูนี่ เออ
แพ้แดกไปเลียไปล้างไป เฮ้ย three hundred เมื่อกี้เออ เออเมื่อกี้มันสามร้อยมึงบอกสี่ร้อยแล้วมันขึ้นแล้วมันเดียว เฮ้ยอันนี้อันนี้น่าลอง อะไรไม่รู้แต่ว่าผักคืออมด้วยกำยานอมด้วยกำยาน แบบบ้านเราคืออบเทียนที่นี่คืออบกำยานอบกำยานอันนี้ถั่วข้างหลังนี่ถั่วรวม ยำถั่วอาชีพเขาทำอะไรไม่ยากไม่ไม่มากแค่
โอ้
มีด นี่โรยด้วยมาซาล่า
ไปได้ไหม อุดมไปด้วยโปรตีน
สองเกลือกับมาซาล่า นี่ชิมมันก็คือแตงกวากับมาซาล่านี่แหละ
เออเฮียมาเฮียเฮียมาเลย เออ เออ
แตงกวามาซาล่าเออ
โอ้ยกูอะพร้อมตั้งนานแล้ว
กินกิน
ให้หมดให้หมดลงไปให้หมด
กิน กิน
กินให้หมดอร่อย
อูมามิอูมามิอร่อย อร่อย
ช่วยช่วยกูด้วย ช่วยกูสักครับ
อร่อย
ต่อไปคืออะไรสั่งอะไร
ฝรั่ง
อ๋อ
เออฝรั่งเขาน่ากินไหมแล้วประเด็นคือมีแพะมาอยู่ คือแพะเลียไปล้างไปปาดไป
So fo se isi se so fo se bahonda location isi se sap shosha i consen choice fironchi i consen choice fironchi.
เฮ้ย
นี่นี่นี่ เอาว่าว่า
ฮะฮะกลัวว่ะ
เออมึงดูนี่มึงดูนี่ดูนี่
เออ
ดูนี่เออ
แพะแดกไปเลียไปล้างไป
อืม
เนี่ย ฝรั่งกับมาซาล่าโคตรเข้ากันเลย
ก็นี่ไงเขาหยิบมาจากเนี่ย
ดี
กินกันทุกคนแล้วเอาให้เลิศด้วย
เล่นบอลดีเล่นเนี่ยถึงได้ ถามว่า สองร้อยรูปี เจ็ดสิบบาท ตามนั้นเลิศฝรั่งกับมาซาล่าโคตรเด็ด
ต่อราคานะครับตอนนี้ เขาก็จะวิ่งตามอย่างเงี้ยครับไอ้รู้นิ่งๆหน่องๆอะไรก็ไม่รู้นิ่งๆหน่องๆนะเขาปิดการขายไม่ได้เขาก็จะวิ่งวิ่งอย่างเงี้ย นี่คือเสน่ห์ของอินเดียนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม คือเขาจะพูดจนเราซื้อแต่เราก็เราก็อยู่กับมันเราก็ต้องสู้กับมันนะให้ให้ให้มันไปอ่ะทุกคนให้มันไปอ่ะทุกคนให้มันจนเหนื่อยอ่ะอันนี้คือมันเป็นที่นี่จริงๆนะทุกคนเออเห็นไหมมันก็ไม่วิ่งละ โอเค
A few moments later.
ไอ้เมื่อกี้นะครับที่ตัดจบไปผมนั่งมาอีกฝั่งนะ แต่แม่งโผล่มาอีกฝั่งนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว สงสารนะให้เลยเออให้เลยให้เลยสงสารนี่ อ่ะเฮียบอกเขาหยุดแป๊บนึง เอาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮียมันวิ่ง
วิ่งมา
จังหวะนี้
เออโอเคให้ไปแล้วตัดเก็ตไปให้ไปเออโอเค
เออ
เอออุ้ยได้กระเป๋าด้วยอ๋อโอเคกำตามมาให้ how to
อ้าว
โอเค
See you, see you, bro. Okay, thank you, thank you.
ว้า ว
Thank you, thank you, thank you.
A few moments later.
ไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
Music.
I love music but it's enough.
But you you sing song เนี่ย Benar masana benar masana senabagayang Madamutan mabendata turi Magamutari nene babora Manamutan da da de Munamutan ni dan badanya. You know, you know.
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
ยังวิ่งหยุดไม่ต้องวิ่งหยุดได้แล้ว สวยไหมสวยไหมพูดสิสวยเอ๊ะอ่าตามตามตามเลยเรา
Four hundred.
เอ้าเมื่อกี้สามร้อยเอ้าเมื่อกี้สามร้อยสามร้อยเมื่อกี้อยู่ three thousand
Three thousand.
เฮ้ย three hundred เมื่อกี้เออเออสามร้อยสี่ร้อยแล้วขึ้นแล้วแป๊บเดียวสวยไหมสวย
No swipe. No swipe.
เออ you know สวยอ่ะไม่สวยด้วยไม่สวยด้วยอ่ะ two hundred นะ
Two hundred.
เอ้ยเหลือสองร้อยแล้วเว้ยจากห้าร้อย
Okay. Okay.
เออ
โอเคสองร้อย
เออแต่เอาแล้วตีตีตีแล้วตีแล้วเว้ยเออของมึงของกูบ๊ายบายบ๊ายบายบาย no bye โอ้โห
ตามอ่ะโอเค this one this one โอเค one hundred โอเค bye แต่คือแบบว่าน่ารักดีนี่ได้นี่ one hundred อันนี้สองอย่างห้าร้อยตรงกันละสองร้อยห้าสิบแล้วก็ได้ของราคาอีกพันหนึ่งเออถือว่าบันเทิงดีนะมาช่วยไงนั่นแหละสรุปช่วยซื้อไปสองอย่างห้าร้อยรูปีเท่ากับประมาณร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบกว่าบาทร้อยเจ็ดสิบเฮ้ยมันช่วยได้นะเว้ย